พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ตำมะฮุ่งอีกพี่น้องเอ้ย พอน้องแทนอยากกินตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่งใส่กระแป้ง ซื้อมาเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้อง
มื้อนี้น้องเคยมาเฮ็ดสู่กินอีกคือเก่า
ตำมะฮุ่งเนาะพี่น้อง
ตำมะฮุ่ง
หนาเลย
บื้ออื่นนี่บื้ออื่นมันบื้ออื่นมันจันทร์เนาะบื้ออื่นจะไปเตะบานมันบ่
แม่น
บื้ออื่นนั่นแฟนน้องอันนี้พี่น้องเอ้ยบื้ออื่นเพิ่นเตะบานพี่น้อง เพิ่นได้ไปเตะบาน ซื้อทีมอีหยังนะ
ของนานา
น้องนานาว่าซะ ซื้อทีมน้องนานา มะฮุ่งหมากหนึ่งเคียงตับพี่น้องเดือนหน่อยหนึ่ง ต้องเอาเบิดผัก อืม เจ้า อืมพี่น้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแซ่บหมุดเจาะมาพี่น้องมาพยักหมุดเจาะมาเด้อพี่น้องเด้อซีมือน้องเคยพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมา พี่น้องมามาพี่น้อง
นั่งลงนี่นะนี่นะ
พาดูเฮ้ยหมักโม่นี่เฮ้ย นั่ง
อ้าวยังบ่แล้วเฮ้ยมอนี่
มึงมีพางมูให้กินอะไรลง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อกินแต่มาโค้งนะพี่น้องเด้อ เอาสบายดี
ยืนกินก็มีพี่น้องเอ้ย
บอกเกลือใส่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
ว้าคือสุกค่ะแค่
ว้าย
ทางกันเลย
ลองเถอะนะเนาะ จะมันพังบ่แห้งอะนะมีดมันนะ
สองให้ท้องอย่างนะ
ดีแต่ว่ามันใส่ส่งยาวขายาวซื่อๆใช่แต่มันบ่ทะลุใส่
หมักโม่พ่อใหญ่ซื้อมา
นับคนลอย รับไปได้ โอ้ยมันเผา
คือมันข้าวคือมันข้าว
ข้าวบ่ชุด
อีชุกโพด
อืมหมักโม่
มาเอาปากให้มามา
ยายน้องลายเด้อ
มาซิทำไมนะคนแซ่บ
เอานี่เอาของทำนี่เอา
ซิ่งเข้ามาซิ่งเข้ามาเอาป้าป้าแล่นนะบอกกินติ
เขาสิว่าบ้านหลังนี้จักเขากินแต่ตับมากุ้งมือได้กะติ
อืมแม่นความประอ่อนนี่
พอน้องแทนกินจนลืมพี่น้องเลย
มัน อยากแดง
ลงมาไปแล้วบ่
เผ็ด
ป่าไปทางอันอันนั้นตีในตีอันนี้
เนี่ยเบิ่งสัก
ทางนี้พ่อใหญ่นะ
โอ้โหมาข้างหลัง
อ้ายพี่น้องเอ้ย
อืม เป็นไร
เป็นไรเป็นแห้ง
บ่ประเดี๋ยวธรรมดา
เฮ้ยมังโมนะเอาไปให้พ่อใหญ่นะเฮ้ยมังโมนะ ให้เรากินกับข้าวนะ
มัน
หายแล้วก่อน ไปใหญ่นะไปแล้วก่อน
ให้เรากินกับข้าว
จะมันจะมันเข้มมันงอจาง
จางเหรอ
เป็นแบ่งแกงไว้ให้ว่าเข้มบ่ โธ่
กินกิน เอาไว้แต่บอกกินติ
ก่อน
กินก่อนเนาะสิ่งกินก่อนกับเบิดก่อนได้ พี่น้องบ่ต้องถามหาตาแว่นเด้อพี่น้องเด้อตาแว่นเพิ่นอยู่เที่ยงเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นพี่น้องโทรหาเพิ่นน่ะสิขึ้นมาจักสิทันหรือบ่ทันเนาะ
ก็ยายแว่นอยู่เงินหลังเทิง
อยู่เฮือนลุ่ม
ยากน้ำไก่
อยู่เฮือนเพิ่นเพิ่นยากลูกตะยากลูกยากเต้าเพิ่น
อยากลูกไก่แล้วพี่น้องเอ้ย
ยากลูกไก่ลูกกา
แล้วแต่พ่อยายแว่นนี่แหละกำลังกินอยู่
อ่าพ่อใหญ่แว่น <laughs> พ่อใหญ่แว่นกำลังกิน ยังบ่ขึ้นมาอีโทรหาเพิ่นอย่าเล่นติลูกลาสบายดีปะลุงแล้วไหมลูกสบายดีปะลุง
ถูย่าเร็ว
ถูย่าไว้ถูย่า ถ้าแม่บ่ให้กินได้สะอะไรมึงก็เอาไปตีมึงก็ปลามึงก็เบิ่งร้านนั่นน่ะอยู่เนาะมึงก็ได้ อีจอยนี่
บ่ให้กิน
ขอโทษขออภัยพี่น้องว่าบ่ว่าบ่สุภาพ
บ่ให้กินบัดนี่นะเศร้าบ่ต้องแนะนำ
ไปแกงกับแกง
เป็นอะไรสู่คือนางสลูสลูอยู่
มันเผ็ดเนาะ
ไปทาง
เอาน้อมเอาน้อมเพิ่นน่ะย่านบ่เผ็ด
ๆที่มันอยากกระดานนี้น้องมูนเนาะ
อันนั้นพริกข้าวแต่น่ะแน่นอน
ของจะขอเอาน้อมอยู่ในสวนในขางชุจันมันเบิดแล้วบ่ที่หน่วยใหญ่ๆนั่นเด้ บักโมนะ
เบิดแล้ว
บ่เขาบ่ได้ปลูกสุดใหม่บ่
มันมีจักระดูกอ่ะโมน
เดี๋ยวมันเรื่องคือที่วงวงม่วนบอก
โอ้
โอ้
พอสีไว้เนี่ยก็จะเป็นสีไว้เลยเองละค่ะสีเป็นสีไว้
มันขึ้นคือกันบ่
อืมแซ่บบ่ลูก
ลาว่าเฮา
ถุย่าลูกถุย่าถุย่าถุย่านะแม่ลูกถุย่าไว้
ถูย่าเร็ว
มันก็จะบอกอยู่นี่มันให้เป็นนางเอกก็ได้ เป็นแม่พญาก็ได้ให้เป็นตัวกลมก็ได้ มันจะบอกรับได้เบิดทุกอย่าง
ตาแว่นยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่มานะแม่เอ้ยมาเข่านะเอ้ยมันมีบอลเข่าแล้วมามา
เพื่อพ่อใหญ่แว่นมาน่ะเบิดพ่อแม่พี่น้องเลย
เพื่อพ่อใหญ่แว่นมานะมาเรือแต่ถวย
เนื้อแต่กระตกกระซากหมด
ตายยังไม่เตะข้าแต่นอนเลี้ยงไปยังไงกับกูลูกไปเห็นยังก็ไปนอน
ผุนตีเข่าทางเข่าทางปู่เจ้า
เจ้านี่เจ้ากินกูมาแหละซุ
ๆชิ้นเลย
ใหญ่คือเพื่อนแล้วเจ้าหนีเพื่อนแล้ว
ตอดไปเลย ดอกไม้บังกล้องนะ
ทนทน
ไปหน่อย
อันเด้ข่าวทางปู่จะอันน่ะ
มันยังไม่ร้อน
พอพอกินสองคำเพชร เพชรแห้ง
พ้นนะพ้น
คนนึงเพชรแห้งนี่ลูก
เดี๋ยวนะมากินก็
หรือว่ามึงบ่ได้เป็นของเด้อโอนเด้อ
กินหยังกระเบิดพี่น้องมาหุงหมากหนึ่ง
มันมี
มาหง
ไว้แต่ว่า
มาหุงหมากหนึ่ง
เจ้ากูชื่อเลขมันมึง
ก็ เลย
แซ่บบ่ลูก เฮ้ยน้ำเย็นนะลงมาอีกหน่อยเด้อเฮ้ยเด้อ ยังก็เว้นนะหายน้ำก็จนสิบ่ทัน
เย็น
เย็นน้ำบ่ทัน
กูนั้นสองตะกร้า เบิด เจ้าให้ตะกร้าหนึ่ง
มือก็จะบอกหวานได้เหรอ
เจ้านี่ละทำกดลง
อีพ่อใหญ่น่ะอิ่มเลยไปเลย พูดพ่อน้องแท้
ตกตกตก
อิหยังลูกอันนี้นะส่งเสื้อผ้าเอาบ่ทันได้ใส่มามา
ใช้กระทอดอันมังม่วงให้ลุง
เด้ เบิดแล้วเด้น่ะ
อยากนับนะเนาะอีหนึ่งแต่ว่าแบบเบิด
หมักโม่ได้ยังอยู่เด้น่ะมันอยู่อยู่นี่เบิดแล้วหมักโม่น่ะ
อันนั้นเพิ่นจะกินน้ำมีตะกงเพิ่นจะกินน้ำ อยากกินน้ำยังหรอก
อ่ะ นี่นี่นี่ อะไรนะ
เอาออกไปจาก
เอามากล้วยนะเอานี่เอามากล้วยน้ำอันนี้เลย
เอาเกี่ยวมาทางพี่
นี่ก็มี
คนกินก็เตียง
คนที่กินจะร้อนเนี่ย จะอ้อมเตียง ถ่ายด้วย
ใหญ่เนี่ย
ง่ายเหรอ
สั่งเองเลยเนาะ
ขนาดนี้มึงมึงลองมาต่ำออกไปนี่เด้อ นับ อันนี้อายุไม่ทำจะได้ผู้ได้ผู้ได้
ของของบ้านนปัง ไง
ซื้ออยู่นะให้ปัง
เอาจับมัน
หวานหอมเนาะ
กล้วยหอม กล้วยหอม
โอ้ยลูกเขาบ่ได้พากินกราบเขาพากินนี่ลูกหล่าเอ้ย พี่น้องเอ้ยน้องแท่นั่น ว่าแต่อีหยังมานั่น พ่อนั่นบ่ได้ขาดปาก กินอยู่พ่อปานนั่นกินแล้วก็ที่เหลือก็ถิ่มพี่น้องเอ้ย
นี่มันบานเนี่ย
บอกว่าเรื่องก่อนมันสิพักผ่อน
อีอัน ตุ้นตุนชื่ออันขวดมา
ห่วยบักฮัมคือมาบังปลาลุงคักแท้ลูก
เหมือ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 
เบิ่งคักแล้วแม่น้องแทนบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย
เอาไง
เบิดแล้ว
เอาลงไปแล้วก็เลยมาเลยลงว้ายเขาจะว่ากูหิวยังคือสอบจอก
มังหุงหมากหนึ่งกับบ่เรือ กินเชื้อกินสร้างกับบ่อิ่ม
อันนั้นนี่แล้วก็อัน
สร้างกับเรือกินเสือกับบ่อิ่ม
แม่น้องแทนสิได้ย่อมเลยพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนบ่ไหวเลยเลยนะนี่นะพี่น้องเอ้ย
เรียกบ่คุ้มเลยเนาะ
เลี้ยงบ่กุ้มเลยแหละ
เอาเลยเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เลี้ยงบ่
กินข้าวตามทิ้งแนวนี้แหละ กินกินตามกระต่าย
แม่น้องแทนสิบ่ไหวเลี้ยงเลยแหละ
มามา
เอาบัดได้กระเบิดเมื่อวานนี่ก็หมากหนึ่งเมื่อนี่ก็หมากหนึ่งพี่น้องเอ้ยกินย่ำได้ก็บ่ได้เรือ
ต่อไปก็สิได้บักลำมันแล้วมาต่ำ ต่ำลำมันจะแซ่บเลยพี่น้อง
มันบ่เผ็ดบ่
ทำเมาจอกผู้เดียวบ่นั่นน่ะ
มันก็ยังว่าว่าซ้ำ
เออเมาจะเอาโยกแล้วนะลุงเอ้ย ร้านชายจะมาอัน เมาผู้เดียวเลยจะออกกัน
ของเขาเขียนไว้อยู่เนาะเขาก็บ่รู้
ป้าพี่น้องเกี่ยงตับได้พี่น้องเอ้ย
ถ้าหนียังบ่ได้เครื่อง
ลาเลยเนาะพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมอย่าลืมกดติดตามช่องน้องแท่นเนาะตาแว่นบ่อยู่พี่น้องบ่ต้องถามหาเด้อมื้อนี้เด้อ
น้องมะลิน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องมะลิน้ำน้องบ๊ายบาย